เฮ้อแพ้อีกแล้วเกมเนี้ย ออกไปหาขนมกินดีกว่า
อ้าวตีมาซื้ออะไร
อ้าวพี่อาร์ตสวัสดีครับ ผมมาซื้อขนมครับ
โอ้โห ซื้อขนมเยอะขนาดนี้ไม่อ่านฉลากบ้างเหรอ
ต้องอ่านด้วยเหรอครับ
แบบนี้แสดงว่าไม่อ่านฉลากก่อนซื้อใช่ไหมเนี่ย
ดูทำไมล่ะครับ ร้านก็คงไม่เอาของหมดอายุมาขายหรอกครับ
ก็เพื่อความปลอดภัยในการเลือกซื้อไงล่ะ ถึงจะเป็นร้านสะดวกซื้อ เราก็ควรเช็คก่อนซื้อทุกครั้งนะ ตัวอย่างเช่น ขนมถุงนี้เราจะเห็นว่ามีการระบุวันผลิตและวันหมดอายุไว้บนซอง Manufacturing Date หรือสัญลักษณ์ MFG หมายถึงวันที่ผลิต ซึ่งขนมซองนี้บอกว่าผลิตเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2560 ส่วนของ Expiry Date หรือ EXP บอกถึงวันที่ขนมหมดอายุ ถ้าเกินจากวันนี้ไป ขนมนั้นอาจมีคุณภาพไม่ดี หรือกินแล้วอาจเป็นอันตรายได้
อ๋อ
นอกจากนี้ยังมีเครื่องหมายอื่นๆที่อยู่บนซองอีกนะ เช่น เครื่องหมายฮาลาล แสดงถึงอาหารที่ได้รับการรับรองฮาลาล ผลิตอย่างถูกต้องตามบัญญัติศาสนาอิสลาม และสอดคล้องกับมาตรฐานสากล มุสลิมสามารถบริโภคได้ แล้วที่สำคัญเลยก็คือ เครื่องหมายอย.ซึ่งย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา โดยเครื่องหมายนี้ประกอบด้วยเลขสารบบ 13 หลัก ที่แสดงข้อมูลสำคัญของผลิตภัณฑ์นั้นๆ โดยแบ่งตัวเลขออกเป็น 5 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ประกอบด้วยเลข 2 หลัก หมายถึงเลขจังหวัดที่ตั้งของสถานที่ผลิต หรือนำเข้าอาหาร เช่น ถ้าอาหารชนิดนี้ผลิตที่จังหวัดชลบุรี เลข 2 หลักแรกจะเป็นเลข 20 กลุ่มที่ 2 ประกอบด้วยเลข 1 หลัก ซึ่งแสดงถึงสถานะของสถานที่และหน่วยงานที่อนุญาต เลข 1 คือ สถานที่ผลิต อนุญาตโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เลข 2 คือ สถานที่ผลิต อนุญาตโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เลข 3 คือ สถานที่นำเข้า อนุญาตโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เลข 4 คือ สถานที่นำเข้า อนุญาตโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด กลุ่มที่ 3 ประกอบด้วยเลข 5 หลัก โดยเลข 3 หลักแรก คือ เลขสถานที่ผลิต หรือสถานที่นำเข้า ส่วนเลข 2 หลักสุดท้าย คือ ตัวเลข 2 หลักสุดท้ายของปีพ.ศ.ที่ได้รับอนุญาต กลุ่มที่ 4 ประกอบด้วยเลข 1 หลัก เลข 1 หมายถึง อาหารที่อนุญาตโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เลข 2 หมายถึง อาหารที่อนุญาตโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด กลุ่มที่ 5 ประกอบด้วยเลข 4 หลัก แสดงลำดับที่ของอาหารที่ผลิตหรือนำเข้า
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วครับพี่อาร์ต จากนี้ไปผมจะอ่านฉลากก่อนซื้อทุกครั้งเลยครับ
ดีมากเลยตี แย่แล้ว พี่ลืมเลยว่าต้องรีบไปซื้อของ งั้นพี่ไปก่อนนะ อย่าลืมนะครับ เราต้องดูฉลากก่อนซื้อทุกครั้ง เพื่อให้ได้อาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัยนะครับ
สวัสดีครับ อ้าว พี่อาร์ต
สวัสดีน้องตี เอกอยู่บ้านไหม
อยู่ครับ พี่อาร์ตเข้ามานั่งรอที่โซฟาก่อนนะ เดี๋ยวผมไปตามให้นะครับ พี่เอกพี่อาร์ตมาหาครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไป สวัสดีอาร์ตว่าไงเพื่อน
นี่เอก ฉันชักจะเป็นห่วงน้องชายนายซะแล้วสิ กินขนมเยอะขนาดนี้
พี่อาร์ตอยากกินด้วยเหรอครับ อ่ะ นี่ผมแบ่งให้
ไม่เอาไม่เอา พี่จะบอกว่าถ้ากินมากไปอาจทำให้เป็นโรคอ้วนได้นะ และยังมีโรคอื่นๆอีกด้วยถ้าอายุมากขึ้น เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดผิดปกติ
อ้าว งั้นตีแกหยุดกินเดี๋ยวนี้เลย
พี่เอก เอาขนมของตีขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ให้
ไม่เป็นไรเอก เรามีวิธีแก้ปัญหาสำหรับคนชอบกินขนมกรุบกรอบอย่างตี วันนี้เราจะมาเรียนรู้การอ่านฉลากโภชนาการและฉลาก GDA กัน อันดับแรก เรามาดูฉลากโภชนาการที่อยู่ด้านหลังก่อน 1 หน่วยบริโภค บอกให้เรารู้ถึงปริมาณที่ผู้ผลิตแนะนำให้กินในแต่ละครั้ง เช่น ขนมซองนี้บรรจุ 60 กรัม บนฉลากระบุไว้ว่า 1 หน่วยบริโภคต่อ1/2 ซอง วงเล็บ 30 กรัม ก็หมายความว่า 1 หน่วยบริโภคของขนมกล่องนี้คือครึ่งซอง หรือ 30 กรัม จำนวนหน่วยบริโภคต่อกล่อง บอกให้เรารู้ว่าควรแบ่งกินกี่ครั้ง ซึ่งกล่องนี้ระบุไว้เป็น 2 ก็หมายความว่าเราควรแบ่งกิน 2 ครั้ง คุณค่าทางโภชนาการต่อ 1 หน่วยบริโภค หมายความว่าถ้ากินในปริมาณครั้งละ 1 หน่วยบริโภค หรือครึ่งซองตามที่ระบุจะได้รับพลังงานเท่าใด ชนิดและปริมาณของสารที่จะได้รับ คือใน 1 หน่วยบริโภค เราจะได้รับสารอาหารใดบ้าง และเป็นปริมาณเท่าใด ร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวัน คือ ค่าร้อยละของปริมาณสารอาหารแต่ละชนิด ที่คิดจากปริมาณที่แนะนำต่อวัน เช่น ตามฉลากนี้มีคาร์โบไฮเดรต 7% แสดงว่าวันนี้เราได้รับคาร์โบไฮเดรตไปแล้วจากขนมนี้ 7% และสามารถกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตได้อีก 93% นั่นเอง มาดูฉลาก GDA กันดีกว่า ซึ่งฉลาก GDA หรือฉลากหวานมันเค็ม คือฉลากที่แสดงค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม ซึ่งอยู่หน้าซองขนม มีวิธีอ่านง่ายๆ โดยแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่ 1 คุณค่าทางโภชนาการต่อ 1 หน่วยบรรจุภัณฑ์ และจำนวนครั้งที่ควรแบ่งกิน เช่น ขนมซองนี้บอกว่าควรแบ่งกิน 7 ครั้ง หมายความว่าเราควรแบ่งกิน 7 ครั้ง ถ้าเรากินหมดภายในครั้งเดียว เราจะได้รับสารอาหารบางชนิด เกินความต้องการในแต่ละวัน ซึ่งอย่าลืมว่าต้องรวมกับอาหารอื่น ๆ ที่เรากินวันนั้นด้วย ส่วนที่ 2 คือ ค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม เป็นส่วนที่บอกว่า ถ้ากินขนมหมดซอง จะได้รับพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียมเท่าใด และคิดเป็นร้อยละเท่าใดของปริมาณสูงสุดที่ควรบริโภคต่อวัน เช่น ขนมซองนี้ ถ้าเรากินหมดซอง จะได้รับพลังงาน 1,120 กิโลแคลอรี่ คิดเป็น 56% ของพลังงานที่ควรได้รับต่อวัน ดังนั้น ตีก็ต้องเลือกซื้ออาหาร และเลือกกินให้เหมาะสมกับความต้องการของตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงโรคต่างๆ ที่จะตามมานะ
เข้าใจแล้วครับ หลังจากนี้ผมจะดูฉลากและแบ่งกินให้เหมาะสมครับ
เยี่ยมมาก
อย่างนี้นี่เอง ตีเอาขนมมาแบ่งพี่กินนี่
อย่าลืมอ่านฉลากก่อนซื้อ เพื่อให้ได้สารอาหารที่เหมาะสมกับความต้องการของเราด้วยนะครับ